สวัสดีครับ วันนี้ก็เก็บเศษมาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ซองนะครับ สายเก็บเศษก็น่าจะรู้ดีครับว่าโอกาสที่จะได้ใบเลเซอร์แทบจะเป็นศูนย์นะครับ
เกือบไม่รอด
แต่เราก็
ต่อปืนใหญ่เกิน
ปล่อยไปไม่ได้นะครับ
ท้ายจะพังละ
สำหรับแฟนๆเซย่าอ่ะใบแรกลุ้นหาตัวละครที่ชอบแล้วกันนะครับ ขอเป็น ฟีนิกซ์อิคิหรือสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งทัพนรกนะครับ
กระสุนทุกครั้
โอ้โห
ง
ชูร่านะครับ
ไม่นะ
เหล่าผู้วายชนกับสเปกเตอร์ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะ
กระสุนปืนพี่กับกระสุนปืนพกพัง
อ่า อ่ะ ใบต่อเอ้ยซองต่อไปครับ
โดนโดน มันมันหมดแล้วอ่ะคุณต่อ
ครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ
โอ้ย มันใช้ไปหมดเลยเหรอ ว่าฝั่งหลัง
หรือขอเป็นเหล่าโกเซนก็ได้ครับ
กับฝั่งหน้าเลยอ่ะคุณต่อ
ฟึบ
มันใช้ไปหมดเลยเหรอ
อ่ะ พูดถึงโกเซน โกเซนก็มาเลยครับ
เฮ้ยมันใช้ฝั่งฝั่งหลังเลยเหรอ
ไอ้เจ้า อะไรอะ มูนะครับ มิโล แล้วก็ไอโอลอสนะครับ สวยดีใบนี้ผมก็มีแล้วซ้ำนะครับ อ่ะ
ต่อไปมีดรอยของที่เราจะจัดการที่มันเป็นพิษมันจะทำให้สัตว์ประหลาดตายแต่มันไม่โดนอ่ะ
โอเคครับ
มันโดนมันโดน
วาบ
มันโดนสัตว์ประหลาดพัง
นี่ฟินิกซ์อิคินะครับ
ไม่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 
หมัดมายาฟินิกซ์ ตัวนี้โคตรเก่งครับ โคตรชอบเลย กับอีกใบครับ เราสเปกเตอร์ อ่ะ ใกล้หมดแล้ว ได้โกเซนกับอิคิ ก็นั่นแหละครับ พอใจแล้ว <laughs> พูดเสียงเบาๆ
เป็นสุด จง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  จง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 
อ่ะเปิดเลยครับ
จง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 
อิคิมาอีกแล้ว
กระสุนสุดท้าย จง
รูเน่ครับ ตัวนี้โดน อ่า คานอนเก็บแบบ โอ้โห สู้กันไม่ได้ โหดมากคานอน อ่ะ สองซองสุดท้ายนะครับ
ต่อไม่กระสุนเราหมดแล้วอ่ะ
สองซองสุดท้าย ก็เติมกระสุนดีครับ เติมยัง
ไม่กระสุนมันหมดแล้วมันหมดในกระถังเลยอ่ะ
งั้นเหรอ
ใช่
งั้นเราชาร์จใหม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่เพราะว่ากระสุนปืนอ่ะมันแพงมากเลย
อ่ะเปิดเลยครับ ฟึบ
มันโคตรแพงอ่ะ
โดโกกับซากะนะครับบุรุษผู้ใกล้เคียงพระเจ้า
เรายิงยิงแค่สามร้อยหากว่าพันละ เราก็เลยซื้อกระสุนได้
เออสวยดีสวยดีครับ
ตอนนี้ฉันซื้อกระสุนได้
อ่ะลูเน่นี่มาบ่อยยังซ้ำสามใบแล้ว
ซื้อกระสุนได้ชึ้ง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 เพราะว่าดีเทมชึ้ง
ครับโอเคครับ จะได้หนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งทัพนรกหรือเปล่านะครับ โกเซนก็ได้แล้ว ฟีนิกซ์ก็ได้แล้ว อ่ะ เปิดเลยครับ ฟึบ มิโร่นะครับ แล้วก็โกเซนใบนี้ก็ซ้ำตามสูตรครับ โอ้โห ท่านหยิบแม่นแม่นเหลือเกินสองซอง อ่ะ รีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบเซย่าก็หามาสะสมกันครับ การ์ดสวยนะ ผมบอกเลยใครที่เป็นแฟนเซย่า
ไม่ ต่อดีเทมใช้ไปหมดแล้ว
สกอร์เปียนมิโร่ครับ
กระสุนน่ะ
โอเค งั้นก็พักก่อนทีครับ
เฮ้ย
อ่ะ ใครที่ชื่นชอบก็หามาสะสมกันครับ
แต่มันหมดจากทางไหนแต่ดีเทมต้องยิง
วันนี้ก็รีวิวเท่านี้แล้วกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ ใบนี้ก็สวยดีครับ